สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรการแสดงภายในงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้ว ได้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งไปยังลานราชพฤกษ์โดยตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านมีราษฎรชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จรวมทั้งมีชาวไทยภูเขาจากชนเผ่าต่างๆจำนวน สิบสาม ชนเผ่าที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยการส่งเสริมอาชีพที่มั่นคงทดแทนการปลูกพืชเสพติด ชาวไทยภูเขาที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จต่างพร้อมใจกันแต่งกายสวยงามด้วยชุดประจำชนเผ่าเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติอาทิชาวไทยภูเขาเผ่าม้งจากอำเภอหางดงชาวไทยภูเขาเผ่าปากาเกยอจากอำเภอแม่วางชาวไทยภูเขาเผ่าลาหูและชาวไทยภูเขาเผ่าดาราอ้างจากอำเภอฝาง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีและการขับร้องเพลงของคณะครูนักเรียนโครงการดนตรีจิตอาสาพระราชทานประชาชนชาวเชียงใหม่ในบทเพลงใต้ร่มไตรลงและเพลงแผ่นดินของเรา รวมทั้งทอดพระเนตรการรำฟ้อนเล็บศิลปะล้านนาของช่างฟ้อนจิตอาสาจากทุกอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่รวม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน ทั้งนี้การรำฟ้อนเล็บเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะทางภาคเหนือ การฟ้อนเล็บมีอยู่สองแบบคือแบบพื้นเมืองหรือฟ้อนเมืองและแบบคุ้มเจ้าหลวงกระบวนท่ารำเป็นลีลาท่าฟ้อนที่มีความงดงาม สำหรับชื่อชุดการแสดงจะมีความหมายตามลักษณะของผู้แสดงที่จะสวมเล็บยาวสีทองทุกนิ้วยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ สำหรับการรำฟ้อนเล็บของกรมศิลปากรได้รับรูปแบบการฟ้อนจากคุ้มเจ้าหลวงเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ โดยเจ้าดารารัศมีพระชายาทรงปรับปรุงและประดิษฐ์ท่าฟ้อนให้ดูอ่อนช้อยงดงามยิ่งขึ้นและนำมาเผยแพร่ที่กรุงเทพมหานครในคราวสมโภชพระเศวตคชเดชดิลกช้างเผือกในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโดยต่างพร้อมใจส่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้องและถือพระบรมฉายาลักษณ์ด้วยความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด เวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่พร้อมใจมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จโดยต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองโบกธงชาติธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสธเพื่อแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย ตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนโบกพระหัตถ์ให้กับราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จอย่างทั่วถึง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ ก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตากดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเจดีย์พระธาตุดอยผาแดงทรงวางพวงมาลัยบูชาพระพุทธสิรินาคมุนินซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบตามเจตนารมณ์ของวัดและชุมชนสามตำบลโดยรอบโครงการเหมืองผาแดงประกอบด้วยตำบลพระธาตุผาแดงตำบลแม่ตาวและตำบลแม่กุเพื่อเป็นพุทธบูชาศูนย์รวมจิตใจของประชาชนอีกทั้งเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเจดีย์องค์เดิมซึ่งย้ายไปตั้งอยู่ที่หมู่บ้านข้ามพิบาลตำบลพระธาตุผาแดง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนเพาะชำกล้าไม้เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก ซึ่งหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชดำริอาทิ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการระยะสามปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม มีความก้าวหน้าเป็นลำดับ ทั้งในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ ตลอดจนการบริหารโครงการ ซึ่งมีการจัดสร้างและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค การบริหารจัดการแหล่งน้ำ การบริหารจัดการพื้นที่ และการตรวจสอบสารปนเปื้อนและรับรองความปลอดภัย และมีมติจัดทำแผนแม่บทโครงการระยะ ห้า ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้สามารถดำเนินโครงการได้อย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กรมป่าไม้ได้รวบรวมพันไม้ท้องถิ่นในภาคตะวันตก ไม้เฉพาะถิ่นและพันไม้หายาก โดยสามารถรวบรวมพันไม้ไว้แล้ว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชนิด อาทิปาหนันช้าง เต๋า และมณฑาดอย เพื่อจัดทำสวนพฤกษศาสตร์เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและผู้สนใจ ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบและประเมินราคา กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการสำรวจกล้วยไม้ป่าและพืชล้มลุกได้ สองร้อยสิบเก้า ชนิด ได้รับงบประมาณในการจัดสร้างเรือนเพาะชำสี่เรือน เพื่อรวบรวมและขยายพันธุ์กล้วยไม้ป่าและพันธุ์ไม้หายาก นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการฝึกอบรมเยาวชน นักพฤกษศาสตร์รุ่นเยาว์ ระบบนิเวศป่าไม้ เยาวชนรักน้ำ และการอนุรักษ์สัตว์ป่า ทั้งยังดำเนินงานฟื้นฟูสภาพป่าโดยรอบโครงการ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ได้ดำเนินงานด้านความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่เหมืองผาแดง รวบรวมเป็นหนังสือและทำการขยายพันธุ์พืชซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเหมืองผาแดง ได้แก่กระเจียวส้มและเอื้องหิน ซึ่งประสบผลสำเร็จ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดทางด้านเศรษฐกิจสังคมและระบบนิเวศ นอกจากนี้กรมทรัพยากรธรณีได้เข้าไปสำรวจความหลากหลายของซากดึกดำบรรพ์ในพื้นที่อำเภอแม่สอด เพื่อนำไปศึกษาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต่อไป
ผึ้งและก็แมงมุมกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ที่ค่อนข้างที่จะพบ ได้เยอะที่ที่บริเวณฤดูแล้งเขาก็จะออกไปหากินข้างนอก
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่รวมต้นไม้ ทรงปลูกต้นไม้วงแคประกอบด้วยปีบ อีโปง แคหางข้าง แคหัวหมู แคยอดดำ แคสันติสุข แคนา กาสะลองคำ และปีบทอง ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่ เจ็ด อำเภอของจังหวัดตาก ซึ่งกรมป่าไม้ได้น้อมนำพระราชกระแสแนวทางส่งเสริมการปลูกและให้ความรู้ด้านการเพาะปลูกไม้ป่าและไม้ผลเศรษฐกิจอาทิบุก พืชเชิงเดี่ยวที่มีราคาดี ปัจจุบันได้มีการส่งเสริมให้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิสบู่สมุนไพร รวมทั้งส่งเสริมการปลูกไม้ป่าประจำถิ่น อาทิขมิ้น มะขามป้อม เพกา เป็นต้น ควบคู่กับการส่งเสริมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดตั้งกลุ่มหัตถกรรม และกิจกรรมออมทรัพย์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมตัวแทนสมาชิกโครงการของจังหวัดตากที่ปัจจุบันมีกว่า ห้าพัน คน ทั้งนี้กรมป่าไม้และหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เกษตรแบบผสมผสานเพื่อขยายผลสู่ชุมชนโดยไม่ทำลายป่าตระหนักถึงการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ร่วมกับป่าด้วยการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีที่ทำกินอย่างถูกต้องสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาบ้านหม่องกัวจังหวัดตากตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง เปิดสอนระดับชั้นก่อนประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง สี่ร้อยห้าสิบ คนครูตชดและครูอัตราจ้าง สิบแปด คนนักเรียนมีผลคะแนนสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทยสูงขึ้นเนื่องจากมีการจัดสอนเสริมให้กับเด็กที่สอบได้คะแนนน้อย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์และระบบโทรมาตรระบบสื่อสารโทรคมนาคมและห้อง ไอ ซี ที เพื่อชุมชนชายขอบเพื่อจัดการเรียนการสอนของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติรวมทั้งการติดตั้งการใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตแบบ Satellite C-band เพื่อให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มูลนิธิได้นำผู้เชี่ยวชาญมาสอนการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไผ่ที่มีจำนวนมากในพื้นที่รวมทั้งจัดแปลงปลูกไผ่ทดแทนซึ่งเป็นการกิจกรรมใหม่ที่นักเรียนและชุมชนให้ความสนใจมากเพราะว่าสามารถนำไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้ผลดีมากพืชผักของโรงเรียนได้รับใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และพัฒนาสุกรสี่สายพันธุ์ขึ้นเองโดยนำสุกรพื้นบ้านมาผสมกับหมูป่าสุกรพันธุ์ดูร็อกสุกรพันธุ์เหมยซานได้สุกรตัวใหญ่ไขมันน้อยเนื้อแดงเยอะได้รับรางวัลกิจกรรมปศุสัตว์ดีเด่นระดับเขตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการนี้คณะผู้บริหารบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเงินดังกล่าวเพื่อจัดซื้อรถยนต์บรรทุกสำหรับใช้ในกิจการของโรงเรียนที่ผ่านมาได้นำนักเรียนและคนเจ็บในหมู่บ้านไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุ้มผางซึ่งอยู่ห่างออกไป แปดสิบ กิโลเมตรแต่ด้วยทางที่ทุรกันดารต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่า สอง ชั่วโมง โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์ทันตแพทย์และพยาบาลจากคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลและโรงพยาบาลอุ้มผางมาตรวจรักษาราษฎรในพื้นที่
ต้องรีบกินต้องรีบกิน ให้เรากินลูกกินเผ็ดตั้งแต่เด็กๆอ่ะเขายาลดกรดนะ
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนม่านแม่จันทะตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่จังหวัดตากเปิดสอนระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนสองร้อยเจ็ดสิบคนนักเรียนบ้านไกลห้าสิบคนครูตชดหกนายครูอัตราจ้างหกคนการดำเนินงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้จัดทำธนาคารโปรตีนราคาถูกเลี้ยงเป็ดในโรงเรียนแล้วขยายสู่ชุมชนแบ่งให้ครอบครัวละห้าตัวยี่สิบครอบครัวได้รับการสนับสนุนเป็ดไข่จากหลายหน่วยงานจำนวนสามร้อยห้าสิบตัวให้มีไข่บริโภคเพียงพอช่วยลดภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนและช่วยให้หญิงตั้งครรภ์ได้รับโปรตีนเพียงพอส่วนปัญหาเรื่องน้ำระบบประปาภูเขาของโรงเรียนชำรุดจึงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำก่อสร้างถังเก็บน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคและดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนได้เพียงพอตลอดทั้งปีด้านการเรียนการสอนแม้ว่าจะเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงแต่มีทักษะการเรียนวิชาภาษาไทยและเทคโนโลยีระดับดีโรงเรียนมีกิจกรรมพี่นำน้องอ่านหนังสือก่อนนอนสำหรับนักเรียนบ้านไกลและกิจกรรมพี่นำน้องอ่านหนังสือให้พ่อแม่ฟังก่อนนอนโดยมีครูเวรได้เดินไปตรวจตามบ้านส่งผลให้นักเรียนใช้ภาษาไทยได้ดีขึ้นเรื่อยๆส่วนกิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมการออมและจัดทำบัญชีสหกรณ์ให้นักเรียนเพื่อปลูกฝังให้เด็กมีประสบการณ์ด้านสหกรณ์ตั้งแต่ยังเด็กเมื่อเติบโตจะได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดีมีการสอนการแปรรูปอาหารแก่นักเรียนนำวัตถุดิบที่ปลูกในโรงเรียนมาทำและส่งจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนในการนี้พระราชทานรถยนต์บรรทุกให้กับทางโรงเรียนเพื่อใช้ในกิจการต่างๆเช่นพานักเรียนไปหาหมอซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมาใช้โรงเรียนรวมทั้งนำคนป่วยฉุกเฉินจากสุขศาลาพระราชทานไปหาหมอที่โรงพยาบาลอุ้มผางในยามวิกาลซึ่งอยู่ห่างออกไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง สี่ถึงห้า ชั่วโมงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่อราษฎรชาวไทยภูเขาซึ่งอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานบัตรอวยพรเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานบัตรอวยพรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่บุคคลหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและองค์กรต่างๆซึ่งบัตรอวยพรพระราชทานนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง หน้าปกบัตรอวยพรเป็นอักษรพระนามย่อสรด้านในประกอบด้วยสี่หน้าหน้าแรกด้านบนเป็นอักษรพระนามย่อสรกลางบัตรอวยพรมีข้อความอวยพรเป็นภาษาอังกฤษข้อความว่า wishing you happiness and the new year filled with joy และภาษาฝรั่งเศสข้อความว่า Vous souhaite plein de bonheur et une nouvelle année pleine de joie มีความหมายว่าขอให้ท่านมีความสุขและปีใหม่เต็มไปด้วยความสนุกสนานเบิกบาน ถัดลงมาด้านล่างของบัตรอวยพรทรงลงพระนามและข้อความ Her Royal Highness Princess สิริวัณวรีนารีรัตน์ด้านซ้ายบัตรอวยพรเป็นภาพนกยูงที่มีความงดงาม บัตรอวยพรอีกสามหน้าเป็นพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในพระอริยบทต่างๆ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบเหรียญรางวัลเรียนดีและโล่ประกาศเกียรติคุณ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายธเนศวีระสิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและที่ปรึกษานำนิสิตนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีและสอบได้เป็นที่หนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่สิบห้า คนรับเหรียญรางวัลเรียนดีและผู้ได้รับรางวัลการประกวดตำราดีเด่นทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนหนึ่งคนรับโล่ประกาศเกียรติคุณณ ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส บ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมน้อมเกล้าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสที่ประสบเหตุอุทกภัย โปรดให้ผู้แทนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยางชีพพระราชทานจำนวน สองพันหนึ่งร้อย ชุดไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ที่จังหวัดยะลาโดยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.ประธานในพิธีเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป ทั้งนี้เลขาธิการสอบต.และคณะพร้อมในอำเภอรามันจังหวัดยะลาได้ลงพื้นที่นำเรือเข้าไปแจกจ่ายถุงยางชีพพระราชทานที่หมู่สี่บ้านท่าบอนตำบลท่าธงอำเภอรามันและหมู่ห้าตำบลอาซ่องอำเภอรามันเพื่อให้ผู้ประสบภัยได้รับสิ่งของเบื้องต้นในการดำรงชีพในสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ได้อย่างทันท่วงทีและรวดเร็วที่สุด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ